เพื่อนๆคะปูเจอเห็ดอันนี้นะคะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดู นะ
Look at this one.
เนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะหงายกัน ไม่รู้ว่ามันเห็ดอะไร โทษนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มันเลอะเลยมันอุดมสมบูรณ์ นี่นะ คะ
Oh my God, that's a big one, honey.
Yeah
What is it?
and I cannot know what kind.
Look at this one.
Yeah, this a lot ท่านนี่ นี่ทู เนี่ย เต็มเลยนะคะเพื่อนๆ แต่มันเป็นเจลเยอะเลยค่ะ มันเต็มเลยค่ะ โอโคโร นี่ตะกร้าปูหามาใส่แล้วนะคะ โอ้ แต่เห็ดอันนี้มันเป็นเห็ด ปูลืมเอาถุงมือมา นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่อีกนะคะ เต็มเลยค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ มันแฉะเต็มเลย
Ooh.
โอ้ โอเคเดดาว Honey, this what is it?
Well, there's lots of mushrooms in here, but we don't know what kind.
Honey, this what is it? A lot. เพื่อนๆคะปูไม่รู้นะคะว่าอันนี้คือเห็ดอะไรนะคะ มันขึ้นเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มือปูโอ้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 นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะไปให้เพื่อนนะคะ นี่อีกค่ะ น่าจะเป็นกวางกินนะคะเพื่อนๆ My God นี่นะคะเพื่อนๆ แต่ปูไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ เนี่ย เต็มเลยนะคะ ปูเอากระดาษกบแล้วกัน ไม่ให้มันเปื้อนตะกร้าปู นี่นะคะ น่าจะเป็นกวางกิน นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะไปให้น้องอีกคนหนึ่ง มือไม้สั่นหมด เจอเห็ดเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยหนึ่งโอ้ยก้มซะจนปวดหลัง ปูอยู่ข้าง
We're finding this isn't bad walking through here. Yeah, we found quite a few mushrooms, different kinds. Careful, this is slippery right here.
Then it's not bad. A lot of acorns.
เดี๋ยวปูเจออีกนะคะเพื่อนๆน่าจะเป็นเห็ด
Oh,
เฮ้ย ฮะ
don't go too far.
โอเค Wait for me a little bit okay นี่อีกนะคะเพื่อนๆ นี่เห็ดมีมีพิษนะคะ แล้วก็เห็ดปะการังก็เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดู ตรงนี้อีกนะคะ ที่ปูเจอคล้ายๆเห็ดปวก นี่ค่ะ นี่ค่ะ
Coral mushroom. You see some more coral?
เพื่อนๆปูไม่รู้ว่าเห็ดอันนี้คือเห็ดอะไรนะคะแต่ปูจะเอาขึ้นมาก่อน โอ้ยกล้องก็โฟกัสไม่ค่อยจะได้เลยเออน่าจะเป็นเห็ดน้ำน้ำนมเห็ดน้ำผึ้งนะคะ นี่คือ เห็ดอะไรเนาะอืม
Honey, look at this one. Some really big ones.
อืม
It's really dry.
โจอย่าไปไกลนะ
No, this is, uh, right over here. Yeah, whatever it was.
โอ้เราจำทางกันด้วยนะ
Yeah, there's more coral. There's a lot of coral.
นั่นอีก
Oh, right here. Honey? Over here.
นั่นอีกเห็ดอะไรก็ไม่รู้
Yeah, that's cost. Honey, over here.
Very big เอา come here.
Honey, come here.
เนี่ยกำลังสวยเลย
Yeah.
นี่นะคะเพื่อนๆ
See, I think this is different than what you've been picking.
ใหม่ ด้วย
Oh, that's a nice cluster.
Yeah.
Yeah.
That's different, right?
Yeah, that's different because you know the stem the stem is
Stem's fat and...
no, it's um it's brittle.
Mm.
Yeah, oh, this.
Yeah, it's brit the the stem is brittle.
Okay. Yeah.
And this one this this one is the, the stem have a string like a cheese string.
โอ้ เนี่ยเต็มเลย
Yeah,
Oh, okay.
yeah,
Oh my goodness.
it's like a cheese string.
เนี่ย
That what I looking for.
Well, that's a nice cluster, honey.
อ้วนๆเลย
That what I looking for.
And those are edible?
Yeah, yeah, this one edible.
Yes.
Yeah,
They call red mushroom.
เนี่ยเต็ม เลย
อ๋อขึ้นมาเป็น
you got some right there and some back
กลุ่ม
เนี่ยหนูเอาเลยของหนูพี่เด็ดให้พี่กิน
here.
อ้าวพี่ไม่เอาอ่ะ
ไม่เป็น ไม่เอาพี่ไม่กิน พี่ชอบหา
อืม เดี๋ยวหนูจะแกงว่าจะเรียกไปเก็บไปกิน โอเคไหม
เออมากินหรอก <laughs> โจ
Who's gonna eat it?
I gonna eat it.
Really?
Yes.
โอเค
Yeah, when you pick
Honey,
pick something like that, you, when you see a cluster, just pick the cluster.
you don't have any knife?
Like single one of them, like one single mushroom, don't pick that one. Th- those are like poison. It's the same mushroom, but it stand off by itself.
Oh, okay.
Don't pick it.
Okay.
You just pick in in a cluster.
อ๋อ มันขึ้นมา เป็นไอ้นี่ใช่ไหมมันยัง
You want the cluster,
เออ
Yeah,
ไม่โผล่ใช่ไหม
okay.
มัน
มันจะนูนๆใช่ไหม
เออเนี่ย อันนี้มันเป็น ก้อนมันโผล่แล้ว
That's kind of stringy.
แต่อันกอแรก
The stem, like a chanterelle, will string up.
พี่ พี่หาเนี่ยมันก็คือยังไม่โผล่
yeah.
เออ อันนั้นมันยังไม่ได้กิน
เนี่ยอ่ะอันนี้อันเอาไหม
What's this?
นี่เอาไหมไม่เอา
เออ เอาไว้ เอาไว้ให้มันโต
เอาไว้ให้มันโตนะโอเค
No, no, right here. What's this one?
อันนี้ อันนี้มันเล็กนะคะ
หืม
เพื่อนๆบุ๊กก็จะกบมันไว้หน่อย นึง
No, we don't take that one. We don't know that one.
Yeah,
<laughs>
yeah. We don't know this one.
Yeah, this one, the one I looking for.
หืม
Wow. Well, you got a bunch.
Mm-hmm. Red mushroom.
นี่คือเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ
I will cook with yanang leaf with uh
เราเจออีกแล้วนะคะเพื่อนๆ
There should be a bunch of.
เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีมันจะมีเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยแหละพี่
นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ มันกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนู้นอีกกอหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆไปดู
I want to. Uh, that's a mushroom that.
นี่กลุ่มหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอ้แต่อันนี้มันลุกไลท์โอ้ a little bit
Huh. It's not a hole?
โอเค this is good.
No,
อือหือ
it's like a ball.
มันแฉะไงโจเลือกเอานะ อันไหนดีหนูก็เอาไหนไม่ดีหนูก็ไม่ต้องเอา
Yeah.
อันนี้รู้สึกว่ามันจะแฉะไปนิดนึง
There's a lot Different kind.
มีเยอะไม่ต้องรีบ พี่ว่าขึ้นไปอีกหน่อยก็คงจะได้อีก
อือหือได้อีกเนาะ
เออ
พี่ออน
หืม
เห็ดเนี่ย มันแก่แล้วนะ
หนูดูสิ มันเปียกน้ำ
เห็ด เห็ดเนี่ย ถ้าเกิดเราไปต้มกับไอ้เอ่อข้าวเหนียวอะแล้วข้าวเหนียวมันไม่ดำนะ แสดงว่ากินได้
อันนี้มันเป็นน้ำแล้วหนูมันแฉะ
แก่แล้วเนาะแก่แล้วแสดงว่ามันแก่แล้ว
อืม โอเค อันนี้ไม่เอานะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันน่าจะแก่
อืม
มันไม่แก่หรอกแต่มันโดนน้ำค่ะ แต่มันน่าจะกินไม่ได้ แต่ดอกใหญ่มาก Oh my goodness What the hell เห็ดอะไรนะเนี่ย ใหญ่มาก
Three together, that one.
เพื่อนๆคะนี่นะคะ ปูหาได้ห้าดอกนะคะ วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ตอนนี้ก็คือได้ห้าดอกนะคะ แล้วก็ได้มากกว่าห้าดอกนะคะ เคนกำลังเอามานะคะ
Anything about this area. Not bad.
Uh-huh.
I ha- I haven't been that way.
นี่ก็นั่นก็ยังนั่นแหละ
Hey, what'd you get?
Yeah, I get five.
Oh, my goodness, you got a number, number two, number one.
Number two. Yeah.
Oh, perfect one.
เออ
Number three. Man, look at the view up here.
Oh my god.
We're almost up to the snow now.
เพื่อนๆคะนี่นะคะ คือเขาที่พวกปูขึ้นมากันนะคะ
Let's see.
โอ้ฮันนี่ snow that one. โอเค we turn around around here is okay.
Yeah, and I see, I think this way. I think this position up there.
You gotta be a mountain goat.
เพื่อนๆคะนี่ก็คือเห็ด Matsutake ที่วันนี้นะคะ วันแรกของปูที่ปูมาหากันนะคะ ได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ตอนช่วงเช้านะคะ ปูไม่ได้เข้าป่ากันนะคะ เพราะเพราะว่ารถมอเตอร์โฮมปูแบตเตอรี่มันค่อนข้างจะมีปัญหากว่าจะได้ออก กว่าจะได้เดินทางเข้าป่าก็ประมาณเกือบบ่ายสองโมงแล้วนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วปูก็ออกจากป่าประมาณห้าโมงปูได้แค่นี้ค่ะ นี่ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเป็นป่าที่เราเพิ่งจะมาครั้งแรกนะคะ เรา survey นะคะ เดินสุ่มๆไป แล้วก็เจอนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ปูจะพาเพื่อนๆหาเห็ด Matsutake กันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าพรุ่งนี้ปูจะได้เห็ดมะ Matsutake มากน้อยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ